สวัสดีครับผมสทัศน์ หทัยวัฒน์นะครับในอำเภอขานุวรักษ์บุรีนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังหามแหนะครับภายใต้การอำนวยการของท่านนายกไหนนะครับก็ได้จัดกิจกรรม ปลูกต้นไม้นะครับพร้อมกับทำธนาคารน้ำใต้ดินเป็นระบบปิด นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 นี้นะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ เราอยู่ที่โครงการปลูกป่านะครับโครงการท้องถิ่นปลูกป่ารักน้ำนะครับอยู่ที่หมู่บ้านเขาพริกนะครับหมู่ที่3จังหวัดกำแพงเพชรนะครับโดยท่านนายอำเภอขานุนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านมาเป็นประธาน ในการปลูกในครั้งนี้เราใช้มวลชนทั้งทุกภาคส่วนที่อยู่ในตำบลนะครับที่ เรานำเอามาร่วมกันอยากจะฟังความรู้สึกจาก เจ้านายนะครับที่ลงเยี่ยมพื้นที่ในวันนี้มีความรู้สึกยังไงครับเชิญครับท่าน
ครับสวัสดีครับผมสทัศน์ หทัยวัฒน์นะครับในอำเภอขานุวรักษบุรีนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังหามแหนะครับภายใต้การอำนวยการของท่านนายกไหนนะครับก็ได้จัดกิจกรรม ปลูกต้นไม้นะครับพร้อมกับทำธนาคารน้ำใต้ดินเป็นระบบปิด นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 นี้นะครับวันนี้มีท่านนายกนะครับท่านรองนายกมีท่านกำนันที่บ้านทุกหมู่นะครับมี ธุรการและมีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนโดยรอบ นะครับอยู่ที่3แห่งนี้วัดเขาพริกก็ประมาณ3โรงเรียนนะมาร่วมกิจกรรม นอกจากการปลูกป่าแล้วเราจะได้เรื่องของจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และเป็นการแสดงความจงรักภักดีรวมถึงสร้างความรักความสามัคคีให้กับชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ศาสตร์ของระบบน้ำใต้ดินนะครับซึ่งท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมทีมงานเนี่ย ถือว่าเป็นปราชญ์นะครับเป็นปราชญ์ในระดับ มากกว่าระดับอำเภอไปแล้วนะครับระดับจังหวัดระดับชาติเพราะว่าท่านได้รับเชิญไปเป็นวิทยากร ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับในวันนี้สถานที่แห่งนี้นะครับเราดำเนินการปลูก ป่าจำนวน 680 ต้นนะครับแล้วทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย 68 บ่อ นะครับคู่ไปกับต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สำคัญเช่นไม้พยุงไม้สักนะแล้วก็อีกหลายๆชนิดที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับซึ่งจะ สร้างความร่มรื่นให้กับสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นป่าชุมชนอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่า ศาสตร์ของ วิชาหลักในหลักการของธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย อีก ไม่เกิน 2-3 ปีนะครับข้างหน้าเนี่ย ป่าชุมชนแห่งนี้นะครับก็จะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ของเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปในเรื่องของหลักการของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเพราะว่าจากการที่ได้ปลูกป่าเสร็จเราก็จะมีการสาธิต ไม่ใช่สาธิตทำเลยนะครับทั้ง 68 บ่อโดยท่านนายกและทีมงานได้ทำการเจาะ หลุมนะครับไปประมาณเมตรครึ่งเมตร50แล้วก็กรรมวิธีคือใช้เศษวัสดุที่มันหาง่ายในพื้นที่นะครับเป็นหินกาบหินอะไรต่างๆก้อนใหญ่รวมถึง
เจาะหลุมครับ 1.50 เมตร ที่หาง่ายในพื้นที่
ได้ทดลองดูแล้วเมื่อสักครู่นะครับ เอารดน้ำเติมน้ำเข้าไปประมาณ 2,000 ลิตรนะครับ 2,000 ลิตรก็ปรากฏว่าน้ำทั้งหมดจะซึมอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็มี 68 บ่อก็จะเป็น เครือข่ายหมุนเวียนกันอยู่ในนี้เพื่อไม่ให้ไหลลงไปยังพื้นที่ต่ำนะครับก็จะเป็นการธนาคารเก็บน้ำตรงนี้ไว้ทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ในอนาคตที่ดีสำหรับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปครับก็เป็นกิจกรรมเป็นการคิดดีทำดีแล้วปฏิบัติดีเพื่อ หมู่บ้านชุมชนแล้วรวมถึงขยายผลไปให้ครอบคลุมอำเภอทั้งอำเภอของขานุวรลักษบุรีโอกาสนี้ต้องขอบคุณท่านนายกและทีมงานเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ